ญาติซาร่าออกตัวแจงสาเหตุไมค์ติดต่อลูกไม่ได้ บุ๋มปนัดดาซัดกลับแซบ เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ไมค์พิรัชต์ออกมาตอบคำถามแฟนคลับผ่าน ไอ จี Story โดยระบุว่าติดต่อกับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ไม่ได้เกือบครึ่งเดือนแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพิ่งซื้อนาฬิกาที่โทรศัพท์ได้ให้ลูก แต่กลับได้คุยกันมากขึ้น แค่อาทิตย์แรกเท่านั้น จนคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวรายงานว่ามีคนอ้างว่าเป็นญาติของซาร่าคาซิงกินีมาออกตัวแทนอธิบายเรื่องดังกล่าว โดยมีใจความสำคัญว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วโรงเรียนเปิดเทอม น้องต้องกลับไปเรียนหนังสือที่ภูเก็ต ลืมนาฬิกาที่พ่อซื้อให้ไว้ที่กรุงเทพ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะโทษซาร่าก็ไม่ได้ เพราะไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องมารับผิดชอบของที่พ่อให้ลูกไว้ และยังได้บอกอีกว่าทางพ่อสามารถติดต่อสอบถามข่าวของลูกได้ตลอดจากญาติและตัวซาร่าเอง แต่ไม่ทำกลับมาโพสต์ออกสื่อแบบนี้ ต้องการสื่ออะไรหรือเปล่า คนก็จะตีความว่าเพราะไม่ให้เงินอีกเหมือนเดิมจากนั้นก็มีคอมเมนต์ว่าน้องยังมีวุฒิภาวะไม่พอจะรับผิดชอบอะไร ผู้ใหญ่ที่ดูแลก็ต้องใส่ใจ ซึ่งคนที่อ้างว่าเป็นญาติของซาร่าก็ได้มาตอบกลับอีกว่าน้องไม่ได้ใส่ติดตัวตลอดเวลา แล้วอย่างนี้ซาร่าและญาติต้องเดินตามเฝ้านาฬิกาเรือนนี้เพื่อแม็กซ์เวลล์หรือคะ ถ้าเป็นงี้ก็ไม่ควรมอบให้น้องเพื่อเป็นภาระคนอื่นนะคะ ต่อมาทางบุ๋มปนัดดาได้ออกมาเปิดเผยกลางรายการตกมันบันเทิงเป็นที่แรกเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบหนังคนละม้วนว่าได้ติดต่อสอบถามไปทางไมค์พิรัชต์และได้คำตอบว่านาฬิกาไม่ได้ถูกลืมไว้ที่กรุงเทพ เพราะคุยล่าสุดน้องแม็กซ์เวลล์อยู่ที่ภูเก็ตและนาฬิกาทันสมัยมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็รู้ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ มันแค่แบตหมด ไม่ได้ชาร์จ สำหรับประเด็นที่คนสงสัยว่าทำไมถึงไม่บินไปหาลูกนั้น ลูกไม่ได้อยู่ในสิทธิ์ของไมค์โดยตรง เป็นแค่ข้อตกลงของสองฝ่าย ตามกฎหมายไมค์ยังไม่มีสิทธิ์ เคยพยายามนัดแล้ว แต่ไม่มีการตอบกลับใดๆ ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ให้ผู้จัดการติดต่อไปทางทนายของซาร่าแล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมา ส่วนไมค์เองก็ติดต่อไปยังซาร่าโดยตรง แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ